ถ้าหนทางการได้เจอลูกราบรื่น มันจะเกิดประเด็นดราม่าไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ไม่กดข้ามโฆษณา เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยนะคะ เอาละค่ะ สำหรับเรื่องของการกีดกันหรือว่าไม่กีดกันยังจะต้องถกกันอีกหลายๆครั้ง เพราะว่าเด็กๆก็ยังต้องการทั้งพ่อและก็แม่ ปัจจุบันนะคะ พ่อแม่แยกทางกันก็กลายเป็นคนนอกกลายเป็นคนอื่น แต่ในสถานะของความเป็นพ่อเป็นแม่ก็ไม่สามารถลาออกได้ เพราะว่าเด็กๆก็ยังต้องการทั้งแม่แล้วก็ต้องการทั้งพ่อค่ะ แต่ด้วยความที่เด็กๆก็คืออยู่ในการดูแลของผู้เป็นแม่ ดังนั้นเวลาที่จะได้ใกล้ชิดกับพ่อแม่หายากยิ่งกว่าทองคำ เพราะว่านะคะด้วยความที่อยู่กันคนละที่ไม่ได้อยู่บ้านใกล้เคียงกัน แล้วก็ด้วยหน้าที่การงานของคุณพ่อและนะคะการเรียนของลูก ถ้าเกิดว่ามันไม่ ประจวบเหมาะที่จะต้องแบบว่างตรงกัน เขาก็แทบจะไม่ค่อยได้เจอกัน ทีเนี้ยเวลายามที่คุณพ่อว่างนะคะ ก็อยากจะไปเจอลูกหรือในวันสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นวันคล้ายวันเกิดก็ดี หรือวันอะไรที่มันสำคัญ นานๆจะจัดทีหรือปีละครั้งอย่างเงี้ย แน่นอนว่าเขาเองก็อยากให้คนที่เขารักมากที่สุดก็คือแก้วตาดวงใจของเขานี่แหละ อยู่ในโมเมนต์นั้น หรือว่าการได้พูดคุยกัน หรือการที่เด็กๆได้มาอยู่ใกล้ชิดกันสักวันสองวันเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาและอุปสรรคที่ทำให้หนทางมันไม่ราบรื่น หรือนะคะอย่างที่ผ่านมาอย่างที่ประเด็นที่เกิดขึ้นนะคะ อย่างใน วันสำคัญเนี่ย บังเอิญว่าการติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครองของเด็กๆอ่ะคือมันเหมือนกับติดขัดไปหมดเลยนะคะ ในการติดต่อไปโทรไปไม่มีคนรับสายหรือส่งข้อความไปอาอาจจะมีคนอ่านแต่ไม่มีคนตอบกลับหรือว่าติดต่อไม่ได้ หรือสำหรับคนที่จะติดต่อได้แต่วันนั้นน่ะเครื่องมือสื่อสารดันขัดข้องในวันนั้นเลย แน่นอนค่ะนะคะ มันทำให้หลายๆคนคิดว่านั่นเป็นความตั้งใจ เป็นการจงใจที่จะกีดกัน ไม่ให้พ่อลูกเขาได้มาเจอกันหรือไม่ เพื่อไม่อยากให้เด็กๆได้มาใกล้ชิดกับพ่อใช่หรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามของคนในโซเชียลของ เอฟ ซี ของแต่ละฝ่ายกัน ดังนั้นนะคะ ทางด้านฝั่งของคุณแม่เองก็ไม่ควรจะโกรธ เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่ หลายๆคนนะคะที่ติดตามเรื่องราวเขาได้เห็นได้รับรู้เรื่องราวตามภาพที่เห็นดังนั้นนะคะถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นความจริงก็ลองออกมาบอกสังคมดูค่ะว่าทำไมมันถึงได้เกิดแบบนั้นเพราะว่าอ่ะอย่างทางฝั่งของคุณพ่อนะคะก็ตั้งคำถามไงคะว่าเอาทำไมอ่ะติดต่อใครก็ไม่ได้เลยแล้วจะให้ฉันติดต่อศาลพระภูมิหรือยังไงเพราะว่าเรื่องนี้นะคะพูดในฐานะของคนเป็นแม่คนหนึ่งอ่ะคืออ่าคนเป็นพ่อเป็นแม่จะถ้ารักลูกจะเอาลูกเป็นที่ตั้งความสุขของลูกคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าเกิดว่าพ่อแม่อยู่ด้วยกันอ่ะมันไม่ได้ปัญหาตรงเนี้ยมันแทบจะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่พ่อแม่นะแยกทางกันคืออยู่กันคนละที่ดังนั้นเด็กไม่สามารถที่จะเลือกได้ค่ะนะคะเพราะว่าเด็กอยากจะรักทั้งสองคนอยากจะได้รับความรักทั้งสองคนเพราะว่าคนที่เลือกให้เด็กมักจะเป็นผู้ใหญ่มักจะเป็นผู้ปกครองนี่แหละที่คิดว่าตัวเองน่ะคือรักลูกมากที่สุดฉันน่ะรักลูกมากกว่าเธอดังนั้นสิ่งที่ฉันเลือกคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วสำหรับเด็กๆพ่อแม่ลองถามเด็กๆหรือยังคะว่าเด็กๆต้องการแบบไหนเด็กๆอยากจะมีเวลาอยู่กับพ่อไหมหรือในวันสำคัญอย่างเงี้ยนะคะถ้าจะบอกว่าอย่างเช่นนะคะที่การติดต่อสื่อสารในวันสำคัญของคุณพ่ออย่างวันคล้ายวันเกิดก็ดีมันเกิดดับหมดเลย เครื่องมือสื่อสารของทุกคนดันมาเสียในวันนั้นหมดเลยไอพง ไอแพด มือถือเอ่ยคอมเอ่ยอะไรทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นไลน์เอ่ยเป็นเบอร์โทรทุกอย่างคือทุกคนดันเสียหมดเลยนะใช้ไม่ได้หมดเลยแล้วเราจะทำยังไงที่จะให้เด็กอ่ะคือได้อยู่ในโมเมนต์สำคัญกับพ่อเขาด้วย ผู้ใหญ่อาจจะไม่ได้สนใจคือถ้าอย่างผู้ใหญ่บอกว่าคือฉันแยกทางหันหลังให้กันแล้วฉันไม่อยากจะรับรู้เรื่องของเธอเลยเพราะว่าฉันไม่ได้รักเธออีกแล้วฉันมีคนใหม่แล้วฉันไม่ได้สนใจเรื่องของเธอแต่ ไม่เกี่ยวกับเด็กๆเด็กๆเขานะคะไม่ได้อยู่ในปัญหาของผู้ใหญ่เด็กๆก็นะคะถ้าเกิดว่าเขาหลุดไปจาก โมเมนต์ตรงนั้นน่ะมันก็ทำให้เขาขาดไปหนึ่งปีเลยที่เขาจะได้คุยกันนุงกันนิงกับพ่อเขาได้อวยพรได้มีความสุขตรงนั้นหรือได้มาเจอกับพ่อเขาในวันหนึ่งที่เราคิดได้เราก็ไม่สามารถย้อนกลับไปได้เวลาตรงนั้นโมเมนต์ตรงนั้นมันก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วก็ต้องรอโอกาสหน้าอย่างเดียวรอปีต่อๆไปเพียงอย่างเดียวนั่นแหละค่ะถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่ลองถามเด็กๆดูว่าอยากจะโทรไปอวยพรพ่อไหมหรือถ้าเครื่องมือสื่อสารของทุกคนน่ะที่เบอร์ที่คุณพ่อก็ติดต่อได้อ่ะมันใช้ไม่ได้เบอร์ใกล้เคียงอ่ะลูกน้องก็ดีหรือว่าทางด้านญาติญาติคนอื่นก็ดีก็สามารถที่จะ ติดต่อไป ทางด้านฝั่งของคุณพ่อก็ได้คือให้เด็กคุยอย่างเดียวต่อโทรศัพท์ไปให้เด็กก็คุยไปอวยพรกับพ่อก็อย่างเดียวจบปิดตรงนั้นก็ไม่ได้มาก็ส่วนหนึ่งนะคะหรืออ่าอย่างเช่นการให้เด็กมาอย่างเงี้ยขาดเรียนวันสองวันสำหรับเด็กอนุบาลมันก็คงจะยังไม่หนักหนาสาหัสใช่หรือไม่คะนี่มันเลยทำให้เกิดเป็นประเด็นเกิดขึ้นที่ทำให้คนนะที่การเข้าใจผิดกัน เอฟ ซี ของทางด้านฝั่งของคุณแม่ก็ออกมาตอบโต้ว่าเขา แยกทางกันแล้วอ่ะ จะมาคือเขาไม่ได้อะไรอาวรณ์แล้วอ่ะกำลังหลุดโฟกัสกันหรือเปล่าเพราะว่าประเด็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันไม่ได้เกี่ยวกับผู้ใหญ่ที่จะกลับมาดีกันไหมหรือผู้ใหญ่ยังมีใจ ในการห่วงหากันอีกไหมมันคนละเรื่องเพราะว่าตอนนี้เขาโฟกัสอยู่ที่เด็กส่วนคุณพ่อเขาเองอ่ะในการที่เขาจะติดต่อไปทางฝั่งของคุณแม่ก็คือเพื่อจะคุยเรื่องลูกดังนั้นมันมันจะเป็นการคุยในรูปแบบอื่นที่ไม่ใช่แบบว่ามาบอกรักกันฉันอยากได้เธอกลับคืนมามันไม่ใช่แต่จะเป็นการคุยกันในเรื่องลูกอะไรที่มันเอ่อเป็นประโยชน์สำหรับลูกมากที่สุดคือความสุขอ่ะ มันก็ควรที่จะเอ่ออีกรูปแบบหนึ่งหรือถ้าไม่อยากจะไม่อยากจะคุยกับพ่อเลยก็คนไหนที่สามารถที่จะเครื่องมือสื่อสารที่ควรจะเตรียมพร้อมตลอดเวลาใช่หรือไม่คะเพราะว่าเอ่ออย่างน้อยๆอ่ะก็ทำให้เด็กอ่ะเขาไม่ขาดตอนไม่ขาดช่วงและเขาไม่ได้ห่างกับพ่อมากมันเป็นการดีถึงแม้ว่าวันหนึ่งเด็กอาจจะมีพ่อใหม่หรือเด็กอาจจะมีแม่ใหม่แต่อย่าลืมว่าพ่อแท้ๆและก็แม่แท้ๆของเขาไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้และเป็นสิ่งที่ยั่งยืนที่สุดคนอื่นอาจจะเข้ามาอยู่ช่วงเวลาหนึ่งแล้วถ้าอยู่กันไม่ได้เขาก็พอถ้าเลิกกันอย่างพ่อเลี้ยงก็ดีหรือว่าแม่เลี้ยงก็ดีในวันที่ยังอยู่ด้วยกันก็ยังเป็นพ่อเป็นแม่ให้ถึงจะเป็นพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงแต่ถ้าวันหนึ่งคนคนเหล่านั้นเลิกกับแม่ไปหรือว่าเลิกกับพ่อไปเขาเป็นคนอื่นเลยนะแต่พ่อแม่แยกทางกันยังคงเป็นพ่อแม่ตลอดไปและไม่มีใครสามารถมาเปลี่ยนได้ รอยยิ้มของเด็กๆที่เวลาเขาได้อยู่กับพ่อเป็นรอยยิ้มที่มีความสุขและก็บริสุทธิ์มากๆนะคะ อย่าง เอฟ ซี ของทางด้านฝั่งของคุณแม่ก็ดีหรือทุกคนทางด้านฝั่งของคุณแม่ก็ดีลองมองรอยยิ้มแห่งความสุขของเด็กๆดูค่ะเวลาที่เขาได้อยู่กับคุณพ่อเป็นรอยยิ้มที่มีมูลค่ามีคุณค่ามีราคาที่ประเมินไม่ได้มากขนาดไหนนะคะอันนี้พูดในฐานะของคนเป็นแม่คนที่ความสุขของลูกจะมาเป็นอันดับแรกเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ